สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈โอเคนะคะทักทายกับ老师你好老师อ่า你好น้องเมาค่ะอ๋อโอเคนะคะวันนี้นะคะเราจะทบทวนพยัญชนะนะคะกับสระภาษาจีนอ่าแล้วก็เรียนพยัญชนะหนึ่งตัวใหม่นะคะโอเคค่ะโอเคเห็นหรือยังคะเห็นแล้วใช่ไหมคะโอเคอ่ะดูสระภาษาสระภาษาจีนมีกี่ตัวคะสระภาษาจีนมีหกตัวค่ะโอเคค่ะอ่ะตัวนี้คือสระ อา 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 ตัวนี้สระอานะคะสระอาอ้าปากก็ได้ค่ะสระอาตัวนี้อ่ะตัวที่สองอ่ะตัวนี้เป็นสระวัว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 นะคะอ่ะตัวนี้เป็นตัวนี้คือสระเออเออเออค่ะตัวนี้สระอีอีอีโอเคต่อไปเสียงรถไฟคืออูอูอูใช่ไหมคะใช่แล้วสระตัวนี้ก็ว่าอูอูอูค่ะอือหือโอเคค่ะต่อไปตัวนี้คือสระอืออืออือจุดก่อนอืออืออือโอเคค่ะขอตัวค่ะอาวัวเอออีอูอือโอเคค่ะขอตัวนะคะโอเคอ่ะจบแล้วมาทบทวนกับเราชื่อสระขอตัวนะคะโอเคอ่ะสระตัวที่หนึ่งอาวัวเอออีอูอือโอเคค่ะตอนนี้นะถึงอย่างที่สองอย่างที่สองคือเสียงค่ะโอเคค่ะภาษาจีนมีกี่เสียงคะภาษาจีนมีสี่เสียงค่ะเรียนไปแล้วนะคะภาษาจีนมีสี่เสียงอ่าเหมือนหมีตัวนี้เข้าขึ้นภูเขานะคะมาปีนเขาค่ะอ่าตึงตะลงไปคือเสียงที่หนึ่งค่ะอันนี้นะเสียงที่หนึ่งนะตึงตะลงตะลงตะลงค่ะอ่ะต่อไปเสียงสองขึ้นภูเขาขึ้นภูเขานะคะโอเคเสียงสามก็ลงขึ้นภูเขาเสียงที่สี่กลับบ้านลงภูเขาเห็นไหมอันนี้มีนะคะอันนี้เสียงที่หนึ่งอันนี้เสียงสองอันนี้เสียงสามอันนี้เสียงที่สี่มันเขียนข้างบนสระนะคะเห็นไหมตัวนี้ข้างบนนี้นะคะก็เป็นเสียงที่หนึ่งอันนี้ข้างบนนี้ก็แปลก็เป็นเสียงที่สองอ่าข้างบนนี้คือเสียงที่สามข้างบนนี้คือเสียงที่สี่ค่ะโอเคเข้าใจเนาะโอเคนะคะอ่าตอนนี้มาอ่านตาม老师อา อา อา อะ วัว วัว วว ว เออ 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 โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราซื้อก็จะมาเปิดวิดีโอมาอ่าวิดีโอมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเสียงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพูดตามนะคะ โอเคไหมคะ เอาหายไปไหน โทษนะอีกรอบนึง โอเคค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ Wi-Fi ช้านะคะ แล้วเราจะเอาลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ใครอยากเปิดให้เด็กดูก็กดลิงก์นะคะ โอเคค่ะ มาแล้ว
调练习。
อ่านตามนะคะ
啊啊啊啊
啊啊啊啊！
哦哦哦哦
哦哦哦哦！
呃呃呃呃
呃呃呃呃！
一一一一
一一一一！
五五五五
五五五五！
鱼鱼鱼鱼
鱼鱼鱼鱼！
โอเคอีกรอบหนึ่งค่ะ
啊啊啊啊
啊啊啊啊！
哦哦哦哦
哦哦哦哦！
呃呃呃呃
呃呃呃呃！
一一一一
一一一一！
五五五五
五五五五！
鱼鱼鱼鱼
鱼鱼鱼鱼。
โอเคค่ะเอามาพูดตามวิดีโอนี้นะคะ อือหือ โอเค อันนี้สอบแล้วนะคะ ต่อไปถึงพยัญชนะ ต่อไปพยัญชนะนะคะ อืม โอเค พยัญชนะตัวนี้ภาษาอังกฤษว่า B ใช่ไหมอ่า ภาษาจีนพูดว่า ปัว ปัว ปัวจำได้ไหมคะเรียนไปแล้วนะคะปัวค่ะ โอเคนะคะอ่าตัวนี้เป็นปัวตัวนี้คือปัวใช่ไหมปัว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 สี่ปัวอยู่ที่นี่นะคะปัวค่ะแล้วตรงกลางตัวนี้เป็นสระอา ปัวกับสระอาปัวอา ปา โอเคเสียงสองปัวอา ป๋าเสียงสามปัวอัก ปักเสียงที่สี่ปัวอา ป้า โอเค ปา ป๋า ปัก ป้า โอเคสี่เสียงนะคะ อ่าตัวนี้พูดว่าปัวนะคะปัวค่ะปัวโอเค อ่าต่อไปพยัญชนะตัวที่สองอ่าตัวนี้พูดว่าพัว พัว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 นะคะ อ่าเห็นไหมอ่าข้างล่างข้างหน้านี้เป็นพัวนะคะพัวพัวสี่พัวนะคะอยู่นี่พอนะคะโอเคค่ะพัวค่ะอ่าแล้วตรงกลางตัวนี้เป็นสระ อี โอเคพัวกับสระอีโพอี พีโพอี เสียงที่สองอันนี้โพอี โพอีผีเสียงสามโพอีก ผิด โพอี พี่โอเค พี ผี ผิก พี่สี่เสียงนะคะพี่ผีผิกพี่ค่ะสี่เสียงค่ะ โอเคค่ะตัวนี้พอนะคะพอค่ะอือหือ อ่ะต่อไปค่ะพยัญชนะตัวนี้คือ มัว มัว มัวค่ะข้างหน้าตัวนี้เป็นมัวนะคะโอเคค่ะมัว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 สี่มัวค่ะอ่ะแล้วตรงกลางนี้เป็นสระอานะคะโมอา มา เสียงสองโมอา หมาเสียงสามโมอาด หมัก เสียงสี่โมอา มา โอเค มาหมา หมัก มา โอเคค่ะอาเรียนไปแล้วนะคะโมกับสระอาโมอา มามาหมาแปลว่าใคร มาหมาแปลว่าคุณ แม่นะคะเออป้าปะมาหมา ป้าปะแปลว่าคุณพ่อมาหมาแปลว่าคุณแม่ค่ะโอเคค่ะ อ่าต่อไป อ่าพยัญชนะตัวนี้นะคะตัวนี้พูดว่า ฟัว ฟัว ฟัวค่ะอืม อ่ะเห็นไหมข้างหน้าเป็นฟัวนะคะฟัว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 ค่ะและตรงกลางตัวนี้พูดว่า วัวสระวัวค่ะฟัวกับวัวค่ะฟัววัว ฟัว โอเคฟัววัว ฟัว ฟัววัว ฟัว ฟัววัว ฟัวอืมฟัวฝัวฝัวฟัวโอเคค่ะฝัวแปลว่าพระโอเคนะคะอืมอ่าฝัวฝัวฝัวค่ะเสียงที่สองนะคะฝัวฟัวค่ะอือหือโอเคค่ะนี่จบแล้วนะทบทวนค่ะโอเคค่ะเอามาทบทวนสี่ตัวนะคะพยัญชนะตัวที่หนึ่งปัวตัวที่สองพัวตัวที่สามมัวตัวที่สี่ฟัวโอเคปัวพัวมัวฟัวเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนะคะโอเคค่ะอ่ะเรียนตัวใหม่ก่อนแล้วก็เปิดเพลงนะอืมโอเคค่ะวันนี้มาเรียนตัวใหม่นะคะภาษาพยัญชนะตัวใหม่ค่ะตัวนี้เห็นไหมตัวนี้ภาษาอังกฤษว่าตีใช่ไหมแต่ว่าภาษาจีนไม่เหมือนกันนะภาษาจีนพูดว่าเตอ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 ค่ะอ่าแล้วสระตัวนี้พูดว่าสระอาใช่ไหมเตอกับสระอาเตออาตาเตออาตาเสียงสองเตออาตาเสียงสองนะตาตาโอเคเสียงที่สามเตออาตาเตออาตาโอเคเสียงสี่เตออาตาเตออาตาโอเคจำได้ว่าตัวนี้พูดว่าเตอนะคะเตอค่ะอืมอายกมือขึ้นว่าวงกลมกับเราชื่อค่ะเตอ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 เอาวงกลมนะเตอเตอโอเคสามเหลี่ยมค่ะเตอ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 โอเคพูดนานๆค่ะเตอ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 โอเคอ่าพูดแบบอ่าสั้นๆเร็วๆนะคะเตอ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 โอเคค่ะจำได้นะตัวนี้พูดว่าเตอค่ะอือหือโอเคมาดูรูปภาพนะคะเตอกับสระอาเตออาตาโอเคเตออาตาโอเคอ่าต้าแปลว่าอะไรอะเรียนไปแล้วนะต้าแปลว่าใหญ่จำได้ไหมคะเรียนไปแล้วนะต้าแปลว่าใหญ่ค่ะอืมจำได้ว่าไก่ตัวใหญ่พูดว่าต้าจีใช่ไหมจีก็แปลว่าไก่จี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 โอเคค่ะไก่ตัวใหญ่พูดว่าต้าจีผู้ใหญ่ก่อนใหญ่พูดว่าต้าแล้วก็ผู้ไก่จีต้าจีใหญ่ไก่ใหญ่ไก่อืมต้าจีต้าจีต้าแปลว่า ใหญ่ค่ะโอเคนะคะอืมเห็นไหมแล้วเราจะถามว่าอ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อ่ามันเสียงที่เท่าไหร่คะ ดูข้างบนนี้นะคะ อ่าเสียงที่เท่าไหร่คะเสียงที่หนึ่งเติมตรงไปมันไม่ใช่อ่าเสียงที่สองขึ้นภูเขาก็ไม่ใช่เสียงสามลงขึ้นภูเขาก็ไม่ใช่เสียงที่สี่ กลับบ้านใช่ค่ะอืมเสียงที่สี่นะคะ อ่าตัวนี้เสียงสี่ค่ะ ตาตา ตา ตาเสียงที่สี่นะตาแปลว่า ใหญ่แล้วรูปภาพตัวนี้เป็นแอปเปิลแอปเปิลภาษาจีนว่า苹果ใช่ไหม苹果แล้วแอปเปิลลูกใหญ่พูดว่า ต้าพูดต้าก่อนนะต้า苹果ภาษาจีนพูดใหญ่ก่อนแล้วค่อยพูดสิ่งอ่าสิ่งของโอเคไหมพูดต้าก่อนต้าแปลว่าใหญ่ต้า苹果大苹果大苹果นะคะ大苹果แปลว่าแอปเปิลลูกใหญ่ค่ะโอเคนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ ปิดก่อน โอเคเมื่อกี้เรียนตัวนั้นคือพยัญชนะอะไร เตอใช่ไหมเตอ เตอค่ะเตอนะคะ เตอโอเคค่ะ อ่ามาดูรูปภาพนี้ก็ได้ อ่าโอเคค่ะเห็นไหมตอนนี้อ่าตอนนี้เราสอนห้าตัวแล้วใช่ไหมคะอ่าโอเคตัวนี้บัว พัว มัว ฟัว เตอ อ่าตัวนี้เตอนะคะเตอค่ะวันนี้เรียนนะคะเตอ โอเคบัวพัวมัวฟัวเตอ โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราซื้อก็จะเปิดเพลงนะคะเพลงเกี่ยวกับพยัญชนะกับสระภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เอาลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ตอนนี้ชื่อโปโปโมโฟซงแปลว่าเพลงโปโปโมโฟค่ะโอเคค่ะลองฟังหน่อยนะคะ
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，七七西，吃吃是日子子四，吃吃是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
อ่าวัวเออ
啊我呃，一无语，这是汉语韵母歌。啊我呃，一无语，啊我呃，一无语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
เห็นไหม อันนี้ข้างหน้าข้างล่างนี้นะก็เป็น R W E I U U นะอ่ะตัวนี้ R W E I U U ค่ะอืมแล้วข้างข้างข้างบนนะคะคือพยัญชนะพยัญชนะตัวนี้คือปัว ตัวนี้พัว ตัวนี้มัว ตัวนี้ฟัว ตัวนี้เตอ โอเคห้าตัวนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ โอเคร้องเพลงว่า ปัว พัว มัว ฟัว เตอ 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 ใช่ไหม ข้างหลังยังไม่ได้เรียนนะคะอ่ะสามตัวยังไม่ได้เรียนอืมแล้วเพลงนี้ก็เป็นเตอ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 โอเคเอาใหม่ปัวพัวมัวฟัว เตอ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 อ่ะเธอเนอเลยยังไม่ได้เรียนนะนี่สามตัวยังไม่ได้เรียนนะอ่ะเราร้องเพลงก็เตอค่ะอืมปัวพัวมัวฟัวเตอโอเคอ่ะจบแล้วนะคะ วันนี้เรียนพยัญชนะใหม่พยัญชนะตัวเตอค่ะ เตอนะคะ เตออาต้าต้าแปลว่า ใหญ่ แอปเปิลลูกใหญ่พูดว่าต้าผิงกัวใช่ไหมโอเคอ่ะอ่ะจบแล้วค่ะ ภาษาจีนอ่าบ๊ายบายภาษาจีนพูดอะไรคะ再见ใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะอ่ะอ่ะ再见เด็กๆค่ะ再见คุณพ่อคุณแม่นะคะ再见爸爸妈妈再见老师再见น้องหมาวค่ะ <laughs> 再见ค่ะ。